เราเอาใบไปก่อนเดี๋ยวเราถ่ายรูปสวยดีเนาะ ฮัลโหล มาดูนะ ข้างก้นมันอะ
<laughs>
ตลกดีเนาะ
เออ เออ
โอ้ยฝนเอ้ย ใครได้ลูกนี้ละมันเลย
สวยมากเลยอะ
ว้าย เดี๋ยวไปฝากสาวๆ
สวัสดีนะคะปลูกเองปรุงเองอะคว้าพนิกกับแมววันนี้ในคลิปนี้ก็คือจะเป็นคลิปต่อเนื่องที่แมนหนีพี่ไมเคิลไปเที่ยวฟาร์มผลไม้กับเพื่อนคนไทยเนาะ ในคลิปก่อนหน้าก็คือจะเป็นคลิปเก็บพลัมแล้วก็ในคลิปนี้แมนก็คือแยกย่อยเป็นคลิปเก็บผักนั่นเองแล้วก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามช่อง YouTube แล้วก็เพจไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปโผล่กันที่ฟาร์มกันเลยค่ะตื่นเต้น
ไหนอะ
อุ้ยสวยมากฝน
โอ้ยน้อง
อย่างยักษ์เลย
ลูกนี้สวยจริง
โอ้เดี๋ยวขอวิ่งไปดู <laughs> เขาบอกมันใหญ่ยักษ์มาก
เอ้ยปีนี้มีสีม่วงด้วย
อุ้ย
ดูดิ
โอ้อันนั้นน่าจะโลหนึ่งแล้วมั้งป้า
วาย
ใหญ่มากเลย
ถ้าลูกนี้ปอนด์ 50ก็ถือว่าถูกนะ
ครึ่งโล อือฮึ
วันนั้นเห็นในซูเปอร์มาร์เก็ตมันเกือบ2 ปอนด์เนี่ย
มันลูกนิดเดียว อุ้ยสีม่วงสวยเนาะ
วาย เอาเลยไหมป้าจะดึงให้นะ
ป้าหมุน เออเห็นไหม
ก๊อปเลยไหม
เออ
เราเอาใบไปก่อนเดี๋ยวเราถ่ายรูปสวยดีเนาะ ฮัลโหล
ป้าถ่ายรูปพร้อม ถ่ายรูปกับผัก มีแผนกตกแต่งให้
หน้าเท่ากันเลย
เป็นกองเลย
เออ
ป้าอ้อยถ่ายเพราะว่าตะลึงคือมันดกแบบแปลกๆมันดกแบบพวงๆอ่ะฟักอะไรอ่ะฟักฝรั่ง
มันไม่เคยเห็นเนาะ เออ ไม่เคยเห็นนะ
เดี๋ยวป้าว่าน้องอีกออกเสียง
เนี่ยแต่ไอ้ลูกนี้อาจารย์บินมี3ลูก
ป้าบอกว่าจานบินไม่อร่อยเพื่อน ป้าซื้อจานบินไปแล้วอ่ะมาดูจานบินหน้าตาแบบไหน
นี่ลูกนี้มันออกแปลกมากเลยอ่ะ
โอ้ยจานบินหน้าตาแบบนี้เพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปดูอันนั้น
มันแปลกฟักทองไหม จริงๆเขาบอกว่าถ้าตามหลักนะ มันต้องเด็ดเพราะไม่งั้นมันจะยัดกันมันจะลูกไม่โต
มันจะไม่มีลูกไหนงาม
เออเนี่ย
อุ้ย ฟักทองอะไรของเขา
พี่อ้อยมาดูนี่นี่
เนี่ย มันต้องเด็ดเพราะว่าให้ลูกมันอันนั้นไง
เออ
พวกนี้มันติดกันนะ
แปลกเนาะ มันแปลก
เอาไปไหม เขาให้เก็บไหมอันนี้ลูกเนี้ยเดี๋ยว
มันยังอ่อนอยู่เขายังไม่ปักป้ายเลย
พี่
ฮะ
ยังไม่ปักป้ายให้เก็บ
มาดูนี่นี่
ปากันตะลึง
สติ๊กบีน
อุ้ย กอดกันอย่างมดเลยเนี่ย
เฮ้ย
เป็นกลุ่มเลย
แฮปปี้แพนสควอช
อะไรเนี่ย
โอ้ยมันเกาะ
มันเกาะกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลย
กันจริงๆอ่ะ
ป้ามันชื่ออะไรนะ
แฮปปี้แพน
แพตตี้แพนฟักทอง
อันนี้1 ปอนด์นะตัวเอง
ฟักทองฝรั่ง
อันนี้1 ปอนด์
ป้าอ้อยเก็บไปแล้วอ่ะ เอ้ามันพันอะไรอ่ะ
ฮะ
พันอะไรป้า
พันไอ้นั่นไง อันเดียวกันนั่นแหละ
อร่อยเหรอ เคยกินแล้วเหรอพันนี้
ถ้ามันเหมือนสีขาวมันจะจืดแต่ว่าเอาไปทำแบบว่าไอ้ pan fry ใส่ซีอิ๊วขาวอะใส่ซีอิ๊วขาวเนี่ยตลกดีไง แล้วตรงข้างหน้าเป็นอย่างนี้นะ
เออ
แล้วดูนะ ข้างก้นมันอะ
<laughs>
ตลกดีเนาะ
เออ สรุปว่าอร่อยใช่ไหมเก็บไป
สีนี้ไม่แน่ใจ แต่เข้าใจว่ามันน่าจะอร่อยกว่าสีขาวปีที่แล้วสีขาวมันลูกเล็กแต่มันไม่อร่อย
จานบิน
เนี่ยมันตลกดีอะมันตลกดีไงมีเนี่ย
หาได้อีก มาเดี๋ยวถ่ายรูปให้ <chuckles> จ้องแต่ยอดเขาฟักทองเยอะแยะมากมายหลากหลายสายพันธุ์แล้วก็ รอกลับมาเก็บแล้วก็ได้รีวิวให้เพื่อนๆดูเนาะว่า คือหลากหลายสายพันธุ์ขนาดไหนรอดู คือเยอะมากเนี่ยทั้งทุ่งทั้งแถบเพราะว่าที่เขาเยอะอะเนาะ
เหลืองอะมันต้องใกล้ๆอันนั้นอะตัวเอง
มันยังไม่แก่
จริงเหรองั้นเอาไปลูกเดียวพอ
อันนี้จะเป็นสควอชเพื่อนๆสควอชจะคล้ายๆน้ำเต้าอันนี้เขายังไม่แก่เนาะ จะประมาณนี้โอ้มาเป็นพุ่มเป็นพุ่มแบบนี้เลยดู ถ้าแก่ไปเขาจะเป็นสีเหลืองเข้มเนาะ บางคนก็แทนฟักทองได้อะไรเงี้ยเขาตื่นเต้น <chuckles> ฟัก
ลูกนี้ใหญ่กว่าใหญ่กว่าฝน
เขาตื่นเต้นฟัก โอ้
น้อง
อันนี้มันจานบินอีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่ลูก Marrow ไง ตายตายตาย
เอาพากัน
อันนั้นใหญ่กว่าฝนอะไร
ตื่นตกใจ ลูกฟักลูกละปอน แล้วแบบ
ตายตายตาย น้องน้องมาถ่ายตรงนี้หน่อยเถอะ
ปลูกแบบเปลืองที่มากอะป้า
นะ สามลูกดูมันขี่กันดิดูดิ้
โอ
ฝนเอ้ยสงสารเขาเอาลูกนี้ไหม ลูกข้างล่างจะได้โตอ่ะ เอานะเดี๋ยวนะน้องเอาถ่ายรูปไหม
อ่ะหมุนได้เลย
หนึ่ง เนี่ย ลูกนั้นน่ะโต
โอ้ ป้า
บอลเดียว
ไม่ใช่ เอาลูกที่กำลังดีไม่ใหญ่เกินเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่อร่อย
ไม่มีสองแบบถ้าลูกใหญ่นะเอาต้มจืดเหมือนน้ำซุป
เนาะ
ถ้าลูกไม่ต้องแข็งอ่ะเอาทำแกงเลียงอร่อย เอานะ
หมุน
แต่มันเบาเบา
เดี๋ ยวไปนั้นไปเช็ดกาย่า
โอ้ยฝน ตาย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 
เสียดายที่เนาะมันไม่ค่อยมีมูลค่า
ฮะ โอ้หลูหลูหลูละล่ะ
โอ้ ปลาหนุกนานใหญ่เลย
เดี๋ยวไปอันนี้ไปแจกชาวบ้านเนาะ
ในกระเป๋ามีถุงไหม
ตายตายงานนี้ต้องเอาทอยลี่มานะเนี่ย
<chuckles>
ฝนเอ้ย เดี๋ยวเอากองตัวนี้เราเอารถมาดีกว่าเนาะ
เก็บมันมากเลยอะเขาอะ <laughs>
เดี๋ยว มันสวยนะน้องเนี่ย
ลูกละปอนด์เพื่อนๆลูกละปอนด์ 40 บาทแล้วแบบมันกินได้หลายมื้อมากอะ
ลูกละปอน เอาไปฝาก เพราะว่าเมื่อวานน่ะเดี๋ยววันนี้กลับไปกินกันนะไอ้แกงเลียงน่ะอร่อยมากเลย
อืม
โหพี่ดูดิคนมันเด็ดอ่ะ
โอ้
ข้อ7ลูกกำลังไม่ถามเลย
น่าสงสาร
<laughs> เก็บอย่างเดียว
เอา10 ลูก
นั่นไงที่เท้านั่นไง
นี่ไหม อันนี้เนาะ น่าสงสารเขานะเอา2 ลูกเลยนะ
สองลูกเลยแล้วอะ
จ้ะ
โห
1 2จ้ำ สวยจริงๆเลย
คนอะไรเก็บมันมาก
สวยจริงๆเลยฝน ไอ้ลูกนะไปบ่ เนี่ยนี่ก็สวยนะตัวเอง
อืม เออใหญ่มากอะ
โอ้ยสวยจริงๆเลย โอ้ย ดูดิเอง
เออ
โอ้ยฝนเอ้ย ใครได้ลูกนี้ละมันเลย
สวยมากเลยอะ
โอ้ ย เดี๋ยวไปฝากสาวๆเนาะ
นอนเอานอน
ฝนกล้ามใหญ่ไหม
ยกน้ำหนักเลย
<laughs> มันใหญ่มากอะ
ไป
ลูกหนึ่ง
ลูกปอนไง
ลูกหนึ่งนี่ประมาณเกือบ3 โล แผนกเก็บกับแผนก ชรึบชรึบ
พี่อีกลูกนึง พี่อ้อยมาอีกลูกนึง
คำนวณถูก เท่าไหร่ละ9เหรอ
9
กลาง
ท่ามกลางเบื้องหลังการถ่ายทำ เฮ้ยน้องอย่าไปกลัวฝนเพราะว่านานๆน้องจะได้คลิปอย่างนี้สักทีนึง เนาะ
ทุกรอบค่ะป้า
ฮะ
ฝนตกทุกรอบเลยที่มาด้วยกัน <laughs>
คราวที่แล้วมันก็ตกอย่างนี้แหละจำได้ไหมคราวที่แล้วป้าก็ใส่เสื้อเนี่ย
เออ
ทะเล เบื้องหลังการถ่ายทำ ของแท้
ดูป้าทุ่มทุนมากอะ แผนกเก็บตอนเก็บไม่ได้นึกนะตอนเก็บคือมัน เหลือโคราบี้ที่เราอยากได้เดี๋ยวแม่ถ่ายอันนี้
แล้วโคราบี้โอ้ตรงนี้ดอกสวยจังเลยอะ
ถ่ายอันนี้ให้เพื่อนๆดูอันนี้เขาปลูกถั่วก็จะเป็น
นะดอกงามงาม
runner bean
น้อง น้องถ่ายป้าตรงอยู่ตรงดอกได้ไหม
ป้าไปอันนั้นอะมันจะได้มองเห็นแบบยาวๆ
คนจะเอาลูกนั้นเท่าไหร่อย่างละสอง
นางแบบ
อย่างละลูก อย่างละลูกโอเค
นางแบบนางแบบ ป้าชอบ
อย่างเงี้ย ป้าชอบ
อ่อนมากเลย
ประมาณอย่างเงี้ยอ่อน
ของน้องไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะแล้วก็
กินกับน้ำพริกอ่องที่ป้าให้มานั่นเป็นน้ำพริกอ่องนะเห็นไหม
อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย
ที่กินได้เลยคือน้ำพริกอ่องนะเพราะว่ามันยังไม่ได้อยู่ใน freezer
อืม
อันนี้ก็คือเก็บสงสาร
ป้าเอาด้วยเหรอ
ฮะ
ป้าเอาถั่วด้วยเหรอ
เอาไหมล่ะ
ยังไม่เอามันยังไม่เยอะ
นี่ไงอย่างเงี้ยสวยอย่างเงี้ยอร่อย
มันน้อยๆอ่ะ
อย่างเงี้ยอร่อย ถ้าดูนะมันก็มีของมันนะน้องแบบเนี้ย
ฝรั่งเขากินไหมคะ
ฝรั่งเขาเอาไปนึ่งไงแต่เราเอาไปกินสดไง
อืม
นี่กับน้ำพริกอ่อง แบบเนี้ยชอบ
พากันไปเก็บโคราบี้ต่อ กินกันแล้วนะ
ฮะ
อันนี้ล่ะ
ฮะ
อันนี้อ่ะดีไหม
ไหม
สวยสวยสวย
นะ
ยืมมีดเข้ามาเนาะ
ว่ามือป้าเปื้อนแล้วอะ
ไม่เพราะว่าเราจะได้ไปตัดไม่ให้มันหนักไงตัวเอง
มันง่ายอะ
อ้าว
ใช่ไหม
มันง่ายอะ
อืม
ป้าเห็นมันสองอันใช่ไหมก็เลยเก็บมา
เออ
ที่จริงมันมีสามอันนะป้าเห็นไหม
โอ้มันจะออกเพิ่มเหรอ
นะเห็นปะ ที่ป้าดึงมา
จ้ะ
มันร่วงอยู่อันหนึ่ง
โอ้เสียดายจังเลย มันจะออกอีกไหมเนี่ยเดี๋ยวกัน
เว้ย แล้วไป <laughs> กลบสมิธดูหัวเขาโผล่มาแบบนั้นป้ากลบสมิธเลยอะ
ฮะ
พี่เอากี่หัว
พี่เอาสีม่วงสี่หัว เดี๋ยวนะเราได้กี่หัวละ
แผนก
แผนกเหมือนไหมเหมือนแผนกไอ้นี่ไหม
มาสมัครงานไป
สวนไงทำสวน
ตกลงเราเอาทั้งหมดกี่เท่าไหร่จ๊ะสีม่วงพี่เอา4
น้องนับ
5
น้องห้า
ของน้องสามเนาะ
6 7 8
แปด
8เนาะ
ป้านับของน้องสามคนนะ
สาม
อ่ะครบยัง
สองลูก
สองลูก
สองลูกแล้วนะที่นู่น
ม่วงหนึ่งม่วงหนึ่งขาวหนึ่ง
จ้ะ 2ครบยังจ๊ะ
ทั้งหมดกี่ลูกเนี่ยหนูเอาหนึ่งพี่สี่เป็นห้าห้าแล้วนะหกแล้วหกหัวแล้วเนี่ย
แล้วจะเอาสีขาวแล้วนะ เอาอีก2ป่ะหรือว่ายังไงจ๊ะ เอาสีม่วงอีกไหม
เอาเป็นคู่ๆให้เขาอ่ะน้องว่ามันดูสวยอ่ะ
จ้ะ พี่ก็ว่างั้นแหละ
เออ
ฝนเอาสีม่วงอีกเท่าไหร่จ๊ะ
สีม่วงตั้งเยอะแล้วอ่ะป้า
ครบยังอ่ะ
เท่าไหร่แล้วฝน
หกเจ็ด แปด
อีกลูกหนึ่ง
แปดแล้ว
ไม่นับสีขาวนะ
ไม่แปด
8แล้วนะโอเค อีกลูกหนึ่งเนาะ
อือฮึ
สวยมาก
อ่ะนับกันมา
จ้ะ
นับกันเสร็จหรือยัง
8แล้วเนาะถูกไหม
แปด
อ๋อต้องเป็น9สิเอ้ยตกลงน้อง3ใช่ไหมป้า4 7ฝน1เป็น8
อือฮึ
โอเค ทีนี้สีขาว แล้วอันนี้แผนกดึงอันนั้นแผนกตัดแต่ง
เพราะว่ามือเขาเปื้อนแล้ว
อันนี้แผนกตัดแต่ง
เออ แผนกนับเดี๋ยวแบบ เยอะไปแล้วป้าอะไรเงี้ยเออเขามีแผนกนับ
ไม่เยอะหรอกเพราะมันอยู่ได้นานนะตัวเอง
อืม
บางทีนี่คือเราก็ไม่รู้ไงว่ามันจะต้องเอาแบบไหนเนาะพูดถึงเนาะ
เอ้าบอกไม่ทันละ
ว่า
เอากลมๆเรียวๆ
โอ้อันนี้มีตรงนี้ด้วย ใช่ไหม
เอากลมๆสวยๆไม่มีตำหนิ <laughs>
อืม กลมๆสวยๆไม่มีตำหนิโอเค
อ่า
แล้ว
เทียบกันหน้า สีม่วงเหมือนใหญ่กว่าเนาะ
สีม่วงใหญ่กว่า
เออ
คือป้าไม่แน่ใจว่าไอ้ลูกใหญ่มันจะแก่เกินไปแล้วมันจะนี้หรือเปล่าคือไอ้ลูกเนี้ยเราไม่รู้ไงแต่เห็นที่ร้านมันไม่ได้ใหญ่เนาะ
เหรอ อ๋อ อ๋อเหรอ
เออ
แสดงว่าเขากินลูกอ่อนอะไรเงี้ยเหรอ
คือเราก็ไม่รู้ไง
เขาหนุกหนานมากเขา โชว์กันหน้าป้า
มันแทนมะละกอได้อร่อยมาก
มันอร่อย
กรอบ
เออ ก็เปรียบเทียบลูกใหญ่กับลูก
อืม
พอดีพอดีอะไรเงี้ยเหรอ
จ้ะ
อ่าโอเค
ผลเหลืออีกลูกใช่ไหม โอเค
เดี๋ยวน้องไปเก็บนะ
หมุน สงสัยถ้าเอาไปสับ ผสมกันเป็นยังไงไม่รู้เนาะ
อยากปลูกมากอ่ะ
เราไม่รู้ว่ามัน ออกหรือเปล่าไง
เนี่ยค่ะ
โอ้โห
เด็ดเอาอันนี้ออก
ฝนเอ้ยลูกนี้
โคราบี้เนาะ ก็ขายเป็นกิโล
ฮะ แต่ว่ามันมี
นี่สวยมาก
มันใหญ่นะ
เนี่ยน้องว่าเด็ดประมาณนี้กำลังดีเวลาเรา เอาไปฝากคนอะ งามงามป้า
หายัง
ใบ หั่นใบออกให้เห็นหัว ป้าไม่ <laughs> มองไม่เห็น
ไม่อยากจะให้ไอ
เหรอ
อยากจะให้เห็นไออย่างนี้บ้างไง
มันธรรมชาติใช่ไหม
เห็นปะ จ้ะ
สวยดีอะป้า
เห็นไหม
สวย โคราบี้นะ
จ้ะลูกละปอนเอาไปทำแกงเลียงเอาไปทำต้มจืด
ได้กี่มื้อ
โอ้ยถ้าคนเดียวก็ได้หลายมื้อนะเนี่ยแต่มันนิดเดียวเองกินนิดเดียวเอง
ลูกหนึ่งได้ตั้งหลายมื้อ อ่า
เมื่อวานที่ป้าทำมานะแบ่งได้3บล็อกก็ลูกเท่านี้แหละ
อืม
อร่อย แต่เมื่อวานทำเป็นแกงเลียงเพราะว่ามีใบแมงลักไง
อ่า
ถ้าลูกแก่ๆน้องเนี่ย ไอ้ทำซุปกินกับข้าวมันไก่หรือว่าต้มซุปอะไรเงี้ยอร่อย น้องไม่เคยกินเหรออันเนี้ย
ก็น้องรอดูว่ามันทำเมนูอะไรอะป้า
เนี่ยเอาไปนึ่งนะแค่นี้เลย เนี่ยแล้วก็เอาไปนึ่ง
โอเคคุณ เห็นไหมตามห้างที่เขาขายลูกอ่อนๆไอ้คอเจ็ดอะเนาะ แพง
นี่นะน้องเอาไปนึ่งกินนะ
อ๋อ
พอนึ่งปุ๊บมันจะนิ่มน้องก็เอากรรไกรตัดตรงนี้มันจะมีเนื้อตรงเนี้ยเหมือนเผือกเดี้ยเลย
อ๋อ อืม
นึ่งแค่นั้นเอง
อืม
เนี่ยอันนี้ก็อันนี้รอมันใหญ่หน่อย
มันเล็กไม่ บางดอกมันก็ใหญ่บางดอกมันก็เล็กนะ แล้วก็มันก็จะเป็น
อืม
หมดล็อตของมันอ่ะก็จะล็อตใหม่อันเนี้ย
มีลูกอยู่แน่
นี่ก็จะเป็นล็อตใหม่เนาะเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆท่านไหนชื่นชอบการปลูกผักทานเองในระบบอะควาโพนิกของแม่ฝากกดติดตามช่อง YouTube แล้วก็เพจไว้เนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีนะคะ